สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกปิชาดกค่ะ เป็นเรื่องในอรรถกถาชาดก
อ๋อครับ เรื่องลิงปลอมตัวเป็นฤาษีใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเล่าเองเลยตอนประทับที่วัดพระเชตวัน
อืม มีที่มาที่ไปยังไงนะครับเรื่องนี้
คือตอนนั้นนะคะพระภิกษุสงฆ์กำลังคุยกันถึงพระรูปหนึ่งที่แบบว่ามีพฤติกรรมหลอกลวง ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่
ครับ
พระพุทธองค์ทรงทราบเข้าก็เลยตรัสปรารภเรื่องนี้ขึ้นมา บอกว่าไม่ใช่แค่ชาตินี้นะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะท่านว่าในอดีตชาติเนี่ยภิกษุรูปนี้ก็เคยเป็นผู้หลอกลวงมาก่อน
โห แล้วไปหลอกลวงเรื่องอะไรไว้ครับในอดีต
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือท่านบอกว่าเคยเกิดเป็นลิง แล้วก็ทำการหลอกลวงเนี่ย แค่เพราะต้องการไฟผิงเท่านั้นเอง
ฮะ แค่ต้องการไฟถึงกับต้องปลอมตัวเลยเหรอครับ
นั่นน่ะสิคะ น่าคิดนะคะ เรื่องมันเกิดในสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี
ครับ ยุคคลาสสิกของชาดกเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นพระโพธิสัตว์ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ พอภรรยาท่านเสียชีวิตท่านก็เลยตัดสินใจพาลูกชายเข้าป่าหิมพานต์
ครับ เข้าป่าไปทำอะไรครับ
ไปบวชเป็นฤาษีค่ะ ทั้งพ่อทั้งลูกเลย แล้วก็อาศัยอยู่ในกระท่อมใบไม้ที่เรียกว่าบรรณศาลา
อ๋อครับครับวรรณศาลา ทีนี้เรื่องลิงเข้ามายังไงครับ
เรื่องมันก็มาถึงจุดที่เป็นฤดูฝน ฝนตกหนักมากวันหนึ่ง แล้วก็มีลิงตัวหนึ่งมันหนาว หนาวสั่นเลยค่ะ
ครับ หน้าฝนในป่าคงจะหนาวน่าดู
ใช่ค่ะ แล้วลิงตัวนี้มันบังเอิญไปเจอเครื่องนุ่งห่มของดาบสรูปหนึ่งที่ตายไปแล้วเข้าพอดี
อ้าว เจอของดีเลยสิครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มีทั้งผ้าเปลือกไม้ หนังเสือ หาบ แล้วก็น้ำเต้าครบชุดเลย
ครบชุดฤาษีเลย
ค่ะ มันก็เลยเอามาใส่หมดเลย ปลอมเป็นฤาษี แล้วก็เดินมายืนตัวสั่นทำท่าสำรวมรวมๆอยู่หน้าประตูบรรณศาลา
อ๋อ หวังจะให้ฤาษีพ่อลูกนั้นสงสารให้เข้าไปผิงไฟ
ถูกต้องค่ะ แล้วลูกชายดาบสเห็นเข้าก็สงสารจริง ๆ นะคะ
เด็กเขาก็คงใจอ่อนง่ายนะครับ เห็นสภาพแบบนั้น
หนาวมาก ยืนตัวสั่นอยู่หน้าประตู เชิญท่านเข้ามาผิงไฟเถอะครับ
ครับ แล้วก็ว่าคาถาเชิญด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีคาถาด้วยนะคะทำนองว่าฤาษีท่านนี้ดูสงบสำรวม แต่คงกำลังลำบากเพราะความหนาว เชิญท่านเข้ามาพักในบรรณศาลานี้เถอะ จะได้คลายหนาวคลายความกังวลไป คือดูมีเมตตามากๆเลย
ครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าสนใจ คือมุมมองที่ต่างกัน ลูกชายเนี่ยเห็นแค่ภาพลักษณ์ภายนอก
ค่ะ เห็นเป็นฤาษีกำลังเดือดร้อน
ใช่ครับ เห็นเป็นฤาษีต้องการความช่วยเหลือ แต่พระโพธิสัตว์ผู้เป็นพ่อเนี่ยท่านมองลึกกว่านั้น
ท่านมองออกเหรอคะ
ครับ พอลุกไปดูปุ๊บ รู้ทันทีเลย นี่ไม่ใช่ฤาษีจริง แต่เป็นลิง
โห ทำไมท่านถึงมองออกล่ะคะ ในขณะที่ลูกชายดูไม่ออกเลย
ก็น่าจะเป็นเพราะประสบการณ์แล้วก็ การสังเกตที่ลึกซึ้งกว่ามั้งครับ ท่านคงไม่ได้มองแค่เครื่องแต่งกาย แต่พิจารณาถึงลักษณะท่าทาง แววตา หรืออาจจะ กลิ่นอายความเป็นสัตว์ที่มันปิดไม่มิด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมองทะลุเปลือกนอกเข้าไปเห็นธาตุแท้
ประมาณนั้นเลยครับ ท่านรู้ว่านี่ไม่ใช่ผู้สำรวมอย่างที่แสดงออก ท่านก็เลยกล่าวคาถาตอบลูกชายไป
ท่านว่ายังไงคะ
ก็ทำนองว่าลูกเอ๋ย นี่ไม่ใช่ฤาษีผู้สงบสำรวมหรอก แต่เป็นลิงที่เที่ยวหากินตามกิ่งมะเดื่อ มันเป็นสัตว์ที่ ดุร้าย ฉุนเฉียว แล้วก็มีสันดานไม่ดี
โห ว่าแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วท่านก็อธิบายเพิ่มว่า ถ้าให้ลิงตัวเนี้ยเข้ามาในบรรณศาลาเนี่ย มีแต่จะสร้างความเสียหาย
เสียหายยังไงคะ
ก็อาจจะมาถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะรถทำเข้าของพัง หรือแบบที่แย่ที่สุดคือ อาจจะซนจนเป็นเล่นไฟ แล้วทำให้ไฟไหม้บรรณศาลาได้เลย
โอ้โห อันตรายจริง ๆ ด้วย แสดงว่าท่านมองขาดเลยถึงผลที่จะตามมา
ใช่ครับ ท่านมองเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของมัน แล้วก็เจตนาที่ซ่อนอยู่ ไม่ได้ตัดสินแค่สิ่งที่เห็น
แล้วท่านทำยังไงต่อคะ พอเตือนลูกชายแล้ว
พอเตือนเสร็จ ท่านก็คว้าดุ้นฟืนที่มันติดไฟอยู่นะครับ ออกไปทำท่าเหมือนจะไล่ตี
เอาจริงเลยนะคะ
ครับ ลิงเห็นเท่านั้นแหละ ตกใจกลัว สัญชาตญาณสัตว์ป่าทำงานเลย
หนีกระเจิงเลยสิคะ
รีบกระโดดเพ่นหนีเข้าป่าไปเลยครับ แล้วก็ไม่กลับมาแถวนั้นอีกเลย
จบเรื่องลิงไป ส่วนพระโพธิสัตว์กับลูกชายล่ะคะ
สองพ่อลูกก็บำเพ็ญเพียรต่อไปครับ จนได้บรรลุอภิญญา แล้วก็สมาบัติ
อ๋อ คือความสามารถพิเศษทางจิตกับสมาธิขั้นสูงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอสิ้นอายุไขท่านทั้งสองก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกตามผลบุญที่บำเพ็ญมา
จบเรื่องในอดีตชาติ ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เฉลยใช่ไหมคะว่าใครเป็นใคร
ครับ ตรงนี้สำคัญเลย พระองค์หรือตถาคต ท่านก็ทรงเชื่อมโยงให้ฟังว่า
ค่ะ
ลิงเจ้าเล่ห์ตัวนั้นน่ะก็คือภิกษุผู้หลอกลวงที่เป็นต้นเรื่องนั่นเอง
อ๋อ คนเดียวกันเลย
ครับ ส่วนบุตรดาบสก็คือพระราหุล พระโอรสของพระองค์ในชาติปัจจุบัน
ค่ะ แล้วดาบสผู้เป็นบิดา
ก็คือพระองค์เอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินั้น
โห ชัดเจนเลยนะคะ การเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันนี่
ครับ มันตอกย้ำบทเรียนสำคัญเลย เรื่องการมองคน อย่ามองแค่เปลือกนอก ต้องมองให้ลึกซึ้ง
ค่ะ แล้วก็เรื่องผลของการหลอกลวงด้วยนะคะ ว่าไม่ว่าจะหลอกด้วยเหตุผลอะไร สุดท้ายก็ไม่ดีอยู่ดี
ถูกต้องครับ ไม่เคยนำมาซึ่งผลดีจริง ๆ แล้วเรื่องนี้ยังสะท้อนแนวคิดเรื่องกรรมด้วยนะ คือพฤติกรรมหรือนิสัยบางอย่างเนี่ย มันอาจจะฝังลึกติดตามข้ามภพข้ามชาติมาได้
อื ม น่าคิดตามเลยค่ะ
ซึ่งพอพระภิกษุทั้งหลายได้ฟังธรรมเทศนานี้จบลงนะครับ บางรูปก็เกิดความเข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้ง บรรลุธรรมในระดับต่างๆ ไปเลย ตั้งแต่โสดาบันถึงอนาคามี
สุดยอดเลยค่ะ ฟังเรื่องเดียวได้ทั้งข้อคิดได้ทั้งบรรลุธรรม
ครับผม
เรื่องการมองทะลุเปลือกนอกนี่เป็นอะไรที่ท้าทายมากจริง ๆนะคะ โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้ที่แบบอะไรๆก็ดูสร้างภาพกันได้ง่ายไปหมด
จริงครับ ทุกวันนี้ยิ่งดูยากขึ้นไปอีก
เรื่องนี้ก็เลยชวนให้กลับมาคิดนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันจะมีสัญญาณอะไรบ้าง หรือเราจะฝึกการสังเกตของเรายังไงได้บ้างที่จะพอช่วยให้เราแยกแยะได้ระหว่างเจตนาที่แท้จริงกับภาพลักษณ์ภายนอกที่อาจจะปรุงแต่งขึ้นมา
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
ก็คงเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองเก็บไปขบคิดกันต่อดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ